สวัสดีครับ วันนี้หมอกรมีเคส Subbrow Lift มาเล่าให้กันฟังนะครับ เคสนี้นะครับมาหาหมอด้วยความกังวลใจเลย คิ้วที่ตัวเองสักมาเนี่ยดูโก่งผิดปกติเนาะดูไม่ค่อยมั่นใจเลย แล้วก็ดูหางตาตกด้วย ก็เลยรู้ซึมๆเศร้าๆนิดนึงเนาะ หมอแก้ไขโดยการทำ Subbrow Lift นะครับ แต่ Subbrow Lift ของหมอเนี่ยหมอทำถึง 3 หัตถการเนาะถึงจะให้หน้าละมุนแบบนี้ได้นะครับ แบบแรกก็คือเป็นการทำ Subbrow Lift ทั่วไปเนาะหมอตัดหนังส่วนเกินบริเวณด้านหางตานะครับ ซ่อนแผลอยู่ใต้คิ้ว เพื่อที่จะดึงหนังตรงนี้ขึ้น หางตาก็จะชี้ขึ้น ตาสองชั้นด้านหางตานี่ดูชัดขึ้น ดูสดใสขึ้น หัตถการที่2หมอทำการตัดแต่งเนาะกล้ามเนื้อบริเวณใต้คิ้วตรงนี้ปกติกล้ามเนื้อมัดเนี้ยเขาจะดึงหางคิ้วลงเนาะหมอก็ตัดแต่งบางส่วนออกนะครับ และที่สำคัญเนี่ยหลังผ่าตัดคนไข้จะประหยัดค่า โบทูลินุมท็อกซินลงนะครับ จะได้ใช้ปริมาณเขาน้อยลงเนาะหัตถการที่3นะครับหมอทำการตัดแต่ง คิ้วที่สักมาที่ไม่สวยที่มันโก่งเกินไป ให้ดูละมุนขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคนไข้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเลเซอร์รอยสักออกด้วยนะครับ หัตถการทั้ง 3 อย่างนะครับ บ่อยเลยที่หมอทำให้คนไข้ในกรณีที่ทำ Subbrow Lift นะครับ